ผมจะหาเงินหลักแสน ผมต้องทำยังไงบ้าง วิธีที่ไวที่สุดและง่ายที่สุดคือการเป็นนายหน้าขายที่ดิน เริ่มจากการไปตามหาเลยว่าใครขายที่ดินบ้าง จนไปเจอเจ้าของที่ดินแปลงหนึ่งที่ชลบุรีอำเภอเมือง ผมเลยติดต่อเพื่อทำการตลาดให้ เจ้าของเนี่ยเขาคุยง่ายมากเลยนะครับ และผมก็ให้เจ้าของเซ็นสัญญาปิดของนายหน้า พอเจ้าของเซ็นสัญญาเรียบร้อย ผมก็ได้ขอรายละเอียดจากเจ้าของที่ดินมา แต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นผืนที่ดินจริง ๆ ผมก็เลยทำการลงพื้นที่ของที่ดินแปลงนั้น ก็เห็นว่าพื้นที่แปลงเนี่ยมีขนาด สองร้อยแปด ตารางวา เหมาะสำหรับปลูกบ้านที่อยู่อาศัยหรือทำห้องเช่าเล็กๆ เงียบสงบไร้มลพิษ อากาศก็ดี เย็นสบายตลอดทั้งวันเลยครับ ที่ดินตรงเนี้ยถมสูงกว่าถนนหน้าที่ดินเนี่ยประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำจะท่วมบ้านเลยนะครับ ถ้าฝนมันไม่ตกหนักจริงๆอ่ะ ส่วนเรื่องไฟฟ้าและน้ำประปาก็มีให้พร้อม เพราะละแวกใกล้เคียงเนี่ยมีบ้านเรือนอยู่อาศัยอยู่แล้ว เขาก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟฟ้าใช้ประปากันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องถนนหน้าที่ดินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ามันจะแคบรถสวนกันไม่ได้ เพราะถนนเนี่ยกว้างถึง หก เมตร รถสองคันเนี่ยสวนกันได้อย่างสบายใจเฉิบเลย และถ้าพูดถึงเรื่องทำเลเนี่ยที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ใกล้กับตลาดและแหล่งชุมชนต่างๆเพียงแค่ สอง กิโลเมตร ใกล้กับวัดจรูญเพียง หนึ่ง กิโล ห่างจากเซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยเพียงแค่ ห้า กิโลเมตร หรือถ้าจะไปบางแสนเนี่ยระยะทางเพียงแค่ แปด กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองครับ หากคุณสนใจที่ดินแปลงนี้ให้โทร หรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมและ location ครับผม